สัปดาห์นี้พบกับการปะทะกันระหว่างแก๊งจิ๋วเรนเจอร์และพี่ดิว
พี่แพ้หนูแน่
กับแผนการที่จะมาป่วนพี่ดิวเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ
พี่ซุปครับผมมีปัญหาครับผม
คือ
ผมเริ่มทรงตัวไม่อยู่ครับพี่ซุป
ใจเย็นใจเย็น
ในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับพี่นะครับเปลี่ยนก็ได้ครับ
โอ้ย
พูดจริงเหรอ
พี่รักกันเองมาก
เดี๋ยวกันเอง
ตกลงนะ
ให้เปลี่ยนเหรอ
แผนลวงที่อาจทำให้พี่ดิวตกหลุมพราง
ไปครับ
โอ้
ยากพอกันนะครับยาก
โอ้ยกันเอง
จากงานง่ายอาจกลายเป็นงานยาก
นี่คือระยะในการแข่งขันนะครับเคที่4 เมตรพี่ดิว2 เมตรนะครับ
การอ้อนวอนขอร้องเมื่อเสียเปรียบ
เปลี่ยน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 
พี่ดิวจะตกหลุมพรางหรือไม่
โอเคค่ะ
โอเคเปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่
โอ้โห
ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ครับทางช่อง Workpoint ของเรานะครับในภารกิจท้ากับทายให้ผู้ชมครับ
นี่คือภารกิจที่พี่ดาราจะต้องมาดวลฝีมือห้ำหั่นกับแก๊งจิ๋วเรนเจอร์สุดซ่าทั้ง3คนเพื่อชิงกันเป็นตัวแทนเข้าไปลุ้นของขวัญให้กับผู้ชมทางบ้านในช่วงซุปเปอร์โบนัส
วันนี้แก๊งจิ๋วเรนเจอร์ของเราจะต้อง battle กับพี่ดิวเดอะสตาร์ พี่ดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆสามท่านนะครับ
จะรังแกน้องเขาไหม
อย่าเลยนะครับผม
พี่กี่ขวบแล้วคะ
พี่กี่ขวบ
ตอนนี้พี่18
18
หนู8
หนู8นี่หนูก็เป็นพี่
น้องเบส7ขวบ
หนูก็เป็นพี่ กี่ขวบครับ9ขวบเป็นพี่หมดเลยนี่น้องดิว
น้องดิวน้องดิวนี่น้องดิวนะ
อายุ18อะไรนะอะไรนะ
อะไร
นะ ฮะอะไรนะ
กระซิบพี่กระซิบพี่
กระซิบได้
พี่เป็นพี่หรือว่าเป็นน้องคะ
เอาละครับน้องเคที่เริ่มไม่แน่ใจ
แล้วพี่ผมยาวมากพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
แม่คำถามแรกไม่เท่าไหร่คำถามนี้หนักกว่าลองเดาสิครับน้องเบส
เป็นผู้ชายค่ะ
ถูกต้องแล้ว มันต้องดีใจขนาดนี้เหรอ
คะ
คือเดี๋ยวก่อนนะเราจะมารักกันมากไม่ได้เพราะว่าวันนี้จะต้องมา battle กัน
ใช่
เข้าใจเปล่า
จิ๋วเรนเจอร์รวมพลังกัน
อ้าว
ทีมเจอ
สามัคคีมาก
จิ๋วเรนเจอร์เฮ้
ภารกิจแรกในช่วง Super Save ครับการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่แล้วครับ
อะไรดีนะ โอ้ยพรุ่งนี้ก็จะถึงวันเกิดออมจังแล้วจะให้ของขวัญอะไรดีล่ะเนี่ย
ฮ่าคิดออกแล้ว ฉันว่าเราซื้อตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นใหม่ล่าสุดแฟชั่นรับซัมเมอร์กระพริบตาได้ปิ๊ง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 ดีมะ
โอ้โหของเล่นที่ต้องลงทุนขนาดนั้นน่ะมันยากไปนะพวกเราไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นหรอกฉันว่านะเราลองมาทำของขวัญ DIY ราคาประหยัดกันดีไหม
แหม ให้ของขวัญเพื่อนทั้งทีอย่าขี้งกไปหน่อยเลยหน้ามะลิ ถ้าเป็นฉันนะฉันก็อยากได้ของขวัญราคาแพงๆเหมือนกันละนะ
อย่างฉันน่ะเขาไม่ได้เรียกว่างกเขาเรียกว่าประหยัดต่างหากล่ะ
หยุดก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน จะว่าไปของขวัญ DIY แบบที่มะลิบอกก็น่าสนใจนะ ออมจังจะได้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเราไง
ถ้าอย่างนั้นหลังเลิกเรียนเรามาช่วยกันทำการ์ดวันเกิด DIY ให้ออมจังโอเคไหม
โอเค เดี๋ยวฉันอาสาไปซื้อมาให้เอง น่าจะต้องซื้อกาวกระดาษริบบิ้น แค่นี้ก็น่าจะพอละ
งั้นเดี๋ยวเรา3คนรวมเงินกันคนละ15 บาทนะ
งานเนี้ยออมจังจะต้องประทับใจฝีมือศิลปะขั้นเทพของฉันแน่นอน
ของมาแล้วจ้าทุกคน
ต้นวาดแบบเสร็จพอดีเลยงั้นมาทำกันเลยดีกว่า
เสร็จแล้วนี่มันผลงาน masterpiece ของพวกเราเลยนะเนี่ย
การทำของขวัญ DIY มันน่าภูมิใจอย่างนี้นี่เอง
นี่ pop-up หมูตรงเนี้ยเอาไว้หยอดตังค์ได้ด้วยนะ
งั้นเอาที่เหลือจากการซื้อของหยอดลงไปด้วยเลย หิวไม่เก็บอาการเลยนะกำปั้นร้องดังขนาดเนี้ยไม่ได้กินข้าวมาเป็นเดือนหรือเปล่าเนี่ย
กำปั้นไม่กินข้าวมาเหรอ ว้าว นี่พวกเธอช่วยทำให้ฉันเหรอ ขอบใจมากเลยนะ เราจะเก็บการ์ดใบนี้ไว้อย่างดีเลยล่ะ
ของขวัญชิ้นนี้นะ ถึงราคาจะไม่แพง แต่พวกเราก็ตั้งใจทำให้สุดฝีมือเลย ดูสิ หมูฟรุ้งฟริ้งเข้ากับออมจังเลยนะเนี่ย
แหม แล้วไหนตอนแรกนายบอกว่าจะต้องให้ของราคาแพงๆไงล่ะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าการทำเองแบบเนี้ยมันจะรู้สึกดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับอ่ะ รู้อย่างนี้นะทำไปนานแล้ว
ใช่แล้วแหละ แถมยังประหยัดอีกด้วยนะ
ก็เธอมันขี้งกไงเล่า
ซุปเปอร์เซฟท้ากับทาย ข้อนี้พี่ดิวต้องตอบคำถามครับแต่ก่อนจะตอบคำถามเนี่ยพี่ซุปจะมีตัวเลือกให้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
เป็นเวลาในการคิด5 วิ
อ่าฮะ
10 วิ 15 วิ พี่ดิวเลือกสักคนหนึ่งครับ
โอ้ยถูกใจทรงผมเลยครับพี่ซุปครับน้องเบสครับ
คนไหน น้องเบสดูเขาเล่นใหญ่เขาเล่นใหญ่เขาเล่นใหญ่ตลอด
โอ้โห
น้องเบสครับตัวช่วยของหนูที่ให้กับพี่ดิวคือ คิด 10 วินาทีนี่ยังถือว่ากลางๆฟังคำถามนะครับกำปั้นกำเงิน45
โอ้
บาทคว้ากาวกระปุก1 15 บาทซื้อริบบิ้นเส้นละ7 บาท2เส้นและซื้อกระดาษสี3แผ่นแผ่นละ5 บาทสรุปแล้วเหลือเงินกี่บาทจับเวลา
94 94อุ้ย94โอ้ย9โอ้โห
นี่เวลาหมดต้องตอบครับ
ครับ7 บาท
เหลือ7 บาท
เหลือ7 บาทครับผมื
เหล อ7 บาท เดี๋ยว มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเลยครับผม
ไม่มั่นใจเลยเด็กๆคิดตามกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ 9
กำปั้นมีเงิน45 บาทซื้อกาวกระปุก 1 15 บาท
เหลือ 30 45 เหลือ 30
ริบบิ้น 2เส้นเส้นละ7 บาท2เส้นเป็นเท่าไหร่ครับ
2 เส้นมา14 4 4 15เป็น29ครับผม
14 14 14บวก15 เป็น 29 กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน 29 บาทซื้อกระดาษสี3 แผ่น
ครับผม กระดาษสี3แผ่น9 บาท
แผ่นละ 5 บาท
แผ่นละ5 บาท
15 บาทบวก 29เป็น
15 บาท 15 บาท29 15 29เท่าไหร่วะเนี่ย
44 แล้วมีเงินตอนแรกเท่าไหร่ครับ
44 45
ลบ44เหลือ
ลบ44เอ้าก็ไม่เหลือดิ
สิ
อ๋อ
45ลบ 44เหลือ1
เหลือบาทเดียว
บาท
เหลือบาทเดียว
7 บาทมาจากไหน
7 บาทผมมีตังค์อยู่ในกระเป๋าอีก6 บาทอยู่แล้วครับผมใช่มันค้างอยู่ในกระเป๋าใช่ฮะ
โอ้ยมีเหลือลืมนับไปลืมนับไป ค้างอยู่นับไม่ได้ต้องนับจาก45 บาท
ครับผม
สรุปข้อนี้ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกเด็กๆได้จารันจ้า ทางบ้านนะครับคำถามท้ายเบรกของเราถามว่าสัตว์ชนิดใดที่กระโดดถอยหลังไม่ได้ระหว่างจิงโจ้กับเสือทราบแล้วรีบเข้าไปตอบที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วครับ ตอนนี้เด็กๆนำอยู่ 1-0 ครับ ภารกิจในช่วงซุปเปอร์คลาสครับตอนนี้เด็กๆของเรานำอยู่1-0นะครับต้องมาลุ้นภารกิจส่งต่อความสุขจะสำเร็จหรือไม่ถ้าทำได้ให้ยกชั้นครับ
มากันที่โรงเรียนสาธิตบางนา และนี่ก็คือหัวหน้าห้องสุดหล่อน้องเจ้านาย เกมนี้เจ้านายจะต้องใส่สเก็ตแล้วเดินมาตีเป้าให้ครบภายในเวลา 30 วินาที
คิดว่าเพื่อนทำได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ไม่เหลือลูกโป่งสักลูกครับ ได้แน่นอนค่ะเขาหน้าเหมือนลิงค่ะน่าจะเร็วเหมือนลิงด้วย เดี๋ยวเอากล้วยมาฝาก
มีเวลา 30 วินาทีนะครับทำได้รับ Voice ยกชั้นไปเลย อ้าวอันแรกก็ไม่แตกแล้วครับ ตีกลัวลูกโป่งเจ็บไม่สำเร็จนะครับ ยังไง ได้แล้วครับ อันที่สอง ยังเบาเหมือนเดิม เวลาเหลือน้อยแล้ว จะทันไหม อันสุดท้าย ทันเวลาครับแม่เกือบไปแล้วครับน้องเจ้านาย เก่งแบบนี้ก็รับไว้ไปเติมความสุขกันยกชั้นเลยครับ
ซุปเปอร์คลาสท้ากับทาย ภารกิจนี้พี่ซุปขอท้าด้วยเกมตีวิบากครับ
ตีวิบาก
คือจะต้องไปตีลูกโป่งให้ทันเวลาครับใครจะเร็วกว่ากันนะครับแต่จะมีตัวช่วยครับพี่ดิวเลือกสักคนครับ
ครับ ครับ เลือกผู้ชายเลยครับผม
ผู้ชายเลยนะครับกันเองตัวช่วยกันเองนี่จะให้กันเองหรือพี่ดิวรับ
ให้น้องกันเองดีกว่า
พี่ดิวใช้สเก็ตส่วนน้องกันเองใช้เก้าอี้ครับ
เกมนี้แข่งกันเดินวิบากครับใครตีลูกโป่งแตกก่อนได้จะร่อน
ครับ พี่ซุปครับผมมีปัญหาครับผมเริ่มทรงตัวไม่อยู่ครับ
คือ ใจเย็นใจเย็น
กันเอง
ครับ
เราเปลี่ยนอันกันได้ไหมกันเอง
ในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับพี่นะครับเปลี่ยนก็ได้ครับ
ครับ
โอ้กันเอง
เฮ้ย พูดจริงเหรอ
โอ้โห นี่เรากันเองมากเปลี่ยนนะตกลงนะ
เดี๋ยวกันเอง ให้เปลี่ยนเหรอ
ให้เปลี่ยน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้โหกันเองเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยกันเองเปลี่ยนเลย
งั้นเปลี่ยนฮะเปลี่ยน เลย เฮ้ยโอ้โหกันเองสุดมาก
กันเองสเก็ตได้สบายเลย
กันเองสุดมากครับนี่โอ้โหเขาคล่องเขาคล่องเขาคล่อง
โอ้โห
พร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับ
โอ้ โอ้
ยากพอกันนะครับยากพอกัน
โอ้ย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 กันเอง
มาดูภาพช้าครับชัดเจนว่าน้องกันเองตีได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้
เดี๋ยว
ในฐานะที่เป็นแฟนคลับของพี่ดิวอยากจะบอกอะไรพี่ดิวครับ บอกได้ครับ
พี่ดิวครับเกมนี้พี่ดิวแพ้ผมไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ
พี่ดิวสู้ๆเกมหน้านะครับ
โอ้โห
ครับพี่จะไม่หมดกำลังใจก่อนครับกันเองครับผม
โอเค โอเค
โอ้
โอ้โหดีใจ เด็กๆนำ 2-0 ครั้
ขอบคุณครับ โอ ย
บ ทางบ้านนะครับคำถามของเราวันนี้ถามว่าสัตว์ชนิดใดที่กระโดดถอยหลังไม่ได้ระหว่างจิงโจ้กับเสือทราบแล้วรีบเข้าไปตอบที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วครับ เด็กๆนำ 2-0 ครับ ภารกิจในช่วง Super Fun นะครับเรากำลังลุ้นสะสมจานร่อนกันอยู่ครับตอนนี้ใครนำอยู่นะ
เด็ก
นำอยู่เท่าไหร่นะ
2-0
เมื่อกี้คืออ่อยให้หมดเลย
พี่อ่อยให้
เมื่อกี้เนี่ยที่แบบว่าทรงตัวไม่อยู่นั่นคือแผนของผมนะครับ
อ่อยให้เลย
อ่อยให้อย่างเดียวเลย
ครับครับ
พี่ดิวสู้ๆนะครับอย่ายอมแพ้ครับ
ได้ครับผม
ภารกิจต่อมาของเรานะครับในช่วง Super Fun ครับภารกิจนี้เป็นการกำจัดเจ้าแบคทีเรียในโรงเรียนครับไปชมกันครับ
มาปราบแบคทีเรียกันที่โรงเรียนดวงวิภา
การกำจัดแบคทีเรียวันนี้ใครจะคว้าชัยระหว่างทีมสตรอเบอรี่ หรือทีมส้ม กติกาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ทั้งสองทีมต้องแข่งโยนลูกโป่งน้ำ ทีมไหนกำจัดแบคทีเรียได้ก่อนชนะ
ทีมหนูต้องชนะค่ะ
มั่นใจ ถ้าแพ้แล้วอย่าร้องไห้นะจ๊ะ
มาลุ้นกันว่าส้มหรือสตรอเบอรี่จะแม่นกว่า แม่ชูดไปถึงทั้งคู่ครับ แบคทีเรียยังอยู่สบาย ลูกนี้ได้ลุ้น ยังไม่ได้ครับสีส้ม เอาไงต่อสตรอเบอรี่มาบ้าง ทิศทางดี ทำได้ครับ ทีมสตรอเบอรี่ปราบแบคทีเรียได้สำเร็จเป็นฝ่ายชนะไป สนุกสนานร่าเริงกันแบบนี้รับน้ำยาบ้วนปากเด็กโคโดโมะไปเลยจ้า
ซุปเปอร์ฟันท้ากับทาย ตอนนี้พี่ซุปขอท้าด้วยเกมโยนบอลครับ
โยนบอล
พี่ดิวครับเกมนี้เนี่ยเวลาโยนต้องโยนเข้า
ครับ
ในช่องที่เป็นกลมๆใสๆฮะเป็น tower นะฮะ
อ๋อผมเคยดู
เคยดูนะคือระยะปกติ2 เมตร
ครับ
แต่ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยจะมีระยะต่างกันพี่ดิวเลือกเด็กหนึ่งคนครับ
เอานี่หน่อยน้องเคที่
น้องเคที่นะครับ
ต้องถึงตาน้องเคที่แล้ว
เคที่
มา
ตัวช่วยนี้จะให้ใครครับ
ให้เคที่ก็ได้ครับ
เคที่อยู่ในตัวช่วยนี้นะครับ
ระยะที่เคที่ได้จะไกลกว่าพี่ดิว
นี่คือระยะในการแข่งขันนะครับเคที่4 เมตรพี่ดิว2 เมตรนะครับโยนให้เข้า
ครับ
tower ใสๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
พี่ส้มครับผมเหมือนเอาเปรียบน้องเกินไปยังไงไม่รู้ครับผม
มันเป็นกติกาครับเพราะว่าเคที่ได้4
เลย
เมตรก็ต้องอันนี้ครับ
เปลี่ยนกันไหมลูกเปลี่ยนกันไหมลูก
เปลี่ยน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 
พูดกันขนาดนี้แล้วล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เพื่อนๆบอกว่าอย่างเงี้ยครับแล้วเคที่ว่าไงคะ
ขอร้องนะเคที่
นี่ขอร้องเลย
เปลี่ยนกับพี่เธอะ
เปลี่ยนกับพี่ เข้าใจไหมอ่ะเปลี่ยนกับที่มานี่มาอ่ะมาเบสมา
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ฮะ
มาถึงเปลี่ยนกับพี่ดิว
เปลี่ยนที่กันเปลี่ยนที่กันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อ๋อเปลี่ยนกับพี่ดิวอ๋อเปลี่ยนที่กันโอเคไหมแคที่โอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่ เคที่พร้อมเล็งก่อนลูก
เคที่สู้สู้เคที่สู้สู้เคที่สู้สู้
ไปลูก อุ้ย เบาเกินไปครับชนขอบครับ โอกาสของพี่ดิวครับพร้อม ไปครับ โอ้โห ยังรอครับโอ้โห4 เมตรน่ะเก่งเปล่า ที่ดิวได้มาแล้ว1-2ครับมาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ภารกิจสุดท้ายในช่วง Super Mission ครับไปเอาใจช่วยน้องๆของเราพิชิตภารกิจในโรงเรียนกันครับ
มากันที่โรงเรียนปิยพงศ์วิทยา กับภารกิจสุดมันจากเลโก้ซิตี้ และนี่คือชมหน้าของผู้กล้าทั้งสองคน
ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับเกมของเราเลยค่ะ เกมนี้เต้ต้องเหยียบลูกโป่งน้ำจากภูเขาไฟ ส่วนการ์ตูนจะเป็นคนรับ 30 วินาทีต้องรับให้ได้ 3 ลูก ถ้าทำสำเร็จรับเลโก้ซิตี้ไปเลย
มั่นใจครับ ยากตรงที่เหยียบครับ มันถ้าเหยียบไม่เต็มแรงมันก็จะไปไม่ไกลครับ เกมนี้ต้องย่อตัวรับ ถ้าไม่ย่อตัวลูกโป่งมันจะแตกครับ รับไปดีนะ ถ้ารับไม่ดีโดนน้ำเปียกแน่
มาลุ้นกันครับว่าเพื่อนจะเปียกหรือภารกิจจะสำเร็จ มีเวลา 30 วินาทีครับยังไม่ทันพูดจบลูกโป่งแตกแล้ว ต้องได้ 3 ลูกนะครับ เอาละครับลูกแรกมาแล้ว แม่เบาไปฮะ ต้องเร่งแล้วครับ ลูกที่ 2 มาแล้ว 5 วินาทีครับ ได้ไหม และ ทันเวลาฉิวเฉียดครับ มาทำได้ตอนโอกาสสุดท้ายพอดีเลยครับคู่นี้ พิชิตภารกิจสำเร็จแบบนี้รับของรางวัลจากเลโก้ซิตี้ไปเลยครับ
Super Mission ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าด้วยเกมบอลติดเป้าครับ
บอลติดเป้า
เราจะต้องส่งลูกบอลให้ไปติดที่เป้าครับเป็นซิปแซป พี่ดิวเลือกน้องที่จะเล่นเกมกับเราครับ
เขานั่งก้มหน้าอยู่ครับแสดงว่าเขาอยากให้ผมเลือกมากครับผมน้องเบสครับ
น้องเบสเจ้าของฉายาเล่นใหญ่ครับเล่นใหญ่ครับ ตัวช่วยที่จะเปิดขึ้นมาเป็นของใครครับ
เอา ให้น้องเบสให้
น้องเบสนะครับ
เกมนี้น้องเบสจะมีโอกาสยิงถึง2 ครั้ง
เกมนี้ผลัดกันยิงบอลนะครับใครนำบอลไปติดที่เป้าได้ก่อนได้จะรอดเลยนะครับ
ครับผม
น้องเบสมีโอกาส2 ครั้งนะครับครั้งแรกเชิญครับน้องเบส ไปครับ ได้ไหม โอ้โหลูกแรกไม่ได้ครับลูกแรกไม่ได้ครับ ลูกที่2ของน้องเบสนะครับ ไปครับ โอ้ยองศาไม่ได้ครับโอกาสเป็นของพี่ดิวแล้วครับ พร้อม ไปครับ ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ทั้งสองทีมนะครับสรุปคะแนนวันนี้นะครับเด็กๆของเราชนะไป2-1ได้จานร่อน2อันไปเล่นในช่วงซุปเปอร์โบนัส ช่วงซุปเปอร์โบนัสครับ แก๊งจิ๋วเรนเจอร์ของเรามีจารอน 2 อันนะครับ เคที่แล้วก็กันเองจะทำหน้าที่มอบของขวัญให้กับแฟนรายการของเราทางบ้านครับ
พวกเขาจะต้องล้มเป้าดาวเพื่อสะสมของขวัญให้กับผู้ชมทางบ้าน ซึ่งถ้าหากล้มได้1ดาว ก็จะได้รับสีไม้เฟเบอร์คาสเทล 2 ดาว รับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ 3 ดาวจะได้รับชุดเครื่องนอนทิวลิป 4 ดาว นาฬิกาจีช็อคและถ้าหากล้มเป้าทองได้สำเร็จก็จะได้รับแท็บเล็ตไปทันที
คนแรกคือเคที่นะครับ
สู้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 
เคที่ไปลูก โอ้โห ได้แล้วหนึ่งเป้านะครับสีเฟเบอร์คาสเทล ขั้นต่อไปคือตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ 5 รางวัล จะหยุดที่เฟเบอร์หรือข้ามไปเป็นเลโก้ครับ ไปครับ อุ้ย
โหเกือบอะ
เฉียวสองเป้านะครับ
โอ้ย
เฉียวอย่างสูสีเฉียดฉิวจริงๆครับ วันนี้นะครับทางบ้านครับได้รับสีเฟเบอร์คาสเทล10 รางวัล มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็จะเป็นสมาชิกของเราแล้วครับทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกครับสัปดาห์นี้ถามว่าสัตว์ชนิดใดที่กระโดดถอยหลังไม่ได้ระหว่างจิงโจ้กับเสือทราบแล้วรีบเข้าไปตอบที่ Facebook ซูเปอร์จิ๋ววันนี้ของขวัญของเราก็คือสีเฟเบอร์คาสเทล10 รางวัลครับแล้วฝากไปคลิกไลค์2แฟนเพจครับแฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วและแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีน เชียร์กันต่อนะครับกับซุปเปอร์จิ๋วของเราได้ในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้ท้ากับทาย
ให้ผู้ชม
วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ